หาบางพลี 10 ปีสปชกันนะคะ มีพลุด้วยเหรอ อ๋อ มีควัน เห็นแค่บางส่วนนะคะ ควันกระจายค่ะ อากาศร้อนมาก มาอลังการเหมือนกันค่ะ 10 ปี เต้นน่ารักมาก อ้าว มีแดนเซอร์ด้วย มันน่ารักมาก ว้าว เสียงหัวเราะ เสียงดี เสียงดี
ขอเสียงปรบมือให้กับอนุบาลเคหะบางพลี10 ปีสพชครับ ผลงานยิ่งใหญ่ อลังการงานแสดงนะ ขอบคุณจ้าอย่าลืมติด